นี่ครับ เต่าน้อยนะครับ ดูกันเอานะครับมีเลขอะไรหรือ มีครับดู ปลาอุปลาอะไรเนี่ยโอ้โห ดูไซส์ครับ โอ้ นี่ฮะ ไซส์เป้งเลยนะครับปลาหมอ นี่ครับ พี่ๆน้องๆ FC ช่อง วิถี Prantee พาน้องนะครับวันนี้พามากู้ลอบหมายเดิมอีกแล้วนะครับ มาดูผมทิ้งไว้2 วันแล้วนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้เอาใบไม้หมกอย่างสวยเลย ดูครับ จะหมานหรือไม่หมานจะมีหรือไม่มี มาดูกันดีกว่าจะมีอะไรไหม ฝนตกครับ2 วันนี้ มีอะไรไหมฮะ มีครับดู ปลาอุปลาอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหปลาในครับ ดูครับ นี่อ่ะ ปลาในเบลอเลยครับ โอ้โห โอ้โหหมายนี้หมานจริงๆ ดูครับ ดูครับนี่ โอ้โอ้ ยอดครับ นี่ฮะ โอ้โห ปลาหมอปลาตะกับปลาช่อนปลาในนะครับ โอ้ยไซส์งามๆ นี่ โอ้โหครับผม ดูครับ นี่ฮะ ปลาใน ปลาช่อนปลาหมอ ไซส์งามๆเลยนะ ไป เดี๋ยวผมไปเทให้ดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเดิมนะครับ มาทุกครั้งก็ได้ทุกครั้ง ถือว่าหมายนี้นี่หมานสุดๆ นี่ครับ ปลาช่อนจะหนีครับ นี่ครับ ผลงานครับ ผลงานนะครับ นี่ ปลาช่อนไซส์สวยครับหนึ่งตัว แล้วก็ ปลาหมอครับโอ้โหดูครับดูไซส์ครับ โอ้โห นี่ฮะ ไซส์เป้งเลยนะครับปลาหมอ แล้วก็นี่ครับอีกหนึ่งตัว ดูครับ โอ้ปลาหมอไซส์ big เลยนะฮะ นี่ อุ้ยตำ แล้วนี่ดูครับปลาตะกับ ไซส์เป้งเลย นี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวครับผม ดูไซส์ครับวันนี้ แล้วนี่ครับ ของเด็ด ปลาในครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ลูกต่อไปเลย คราวที่แล้วหมานครับ คราวนี้จะหมานอีกไหม มาดูกันครับ ลักษณะมันจะเงียบนะ โอ้มีครับผม ไม่ดิ้น นี่ฮะ ยังหมานเหมือนเดิมฮะ นี่ มีปลาช่อนกับปลากระสงนะครับ นี่ครับ มีปลาช่อนอยู่ หนึ่งตัวกับปลากระสงสองตัวนะครับ ถือว่ายังสุดยอดอยู่เลยครับหมายนี้ นี่ครับ ไซส์ปลากระสงนะครับ ก็ นี่ครับปลาช่อน ไซส์งามๆนะครับไซส์สวยๆ โอเคครับเหลือปลากระสงอีกตัวเดี๋ยวผมขอจับก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันลูกต่อไปเลยนะครับ นี่ครับรอบผม มีอะไรหรือเปล่า แค่โล่งๆ ก็ต้องลุ้นกันนะครับ มีหรือเปล่า อะไรไหม มีครับมีครับนู่นปลาช่อนหนึ่งตัวฮะ แล้วปลาอะไรปลาหมอ ถูกปลาช่อนกัดตาย นู่นนะฮะ ปลาช่อนก็ ไซส์สวยเลยนะครับ นี่ ดูครับ ไซส์สวยเลยกับปลาหมอหนึ่งตัวโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลย มาถึงอีกหนึ่งลูกนะครับ นี่ ผมอะ มาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหม ลูกนี้ว่างเปล่าครับผม ไม่มีอะไรเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งลูกครับลูกสุดท้ายวันนี้เราจะกู้กันทั้งหมด5ลูก สรุปคือลูกที่4ไม่มีอะไรนะฮะ ไปครับมากันแล้วนะครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันว่าลูกที่5เราจะหมานหรือเปล่า นี่ครับลูกที่5อยู่ในป่านู่นนะฮะ หมานไหมลูกที่5นี่ครับ ซุกอยู่ในป่านี่ครับรอบผม โอเค ดึงออกมาก่อนเลย ไม่ยากนะครับ ซุกอยู่ในป่า อุ๊ยมีครับ มีดินแล้วนะฮะ มี ปลาอะไร นี่ครับ โอ้โห มีปลาช่อนหนึ่งตัวครับ <laughs> แล้วก็มีเต่าครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวเราเอาเต่าออกก่อน หมายนี้เราจะไม่ดักแล้วนะครับเต่าเข้า เราจะย้ายหมาย นี่ครับ เต่าน้อยนะครับ ดูกันเอานะครับมีเลขอะไรหรือเปล่า ครับ มาปล่อยเต่ากันครับ ไป โอเคครับ ทั้งหมดวันนี้เรากู้มาทั้งหมด5ลูกนะครับ ลูก1ลูก2ลูก3ได้ ลูก5ได้ลูกที่4ฟาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปสรุปที่บ้านเลย ครับ หลังจากที่เรากู้ลอบหมายเดิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาก็มาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ดูกัน นี่ครับวันนี้ได้มาทั้งหมดก็ นี่ลอบทั้งหมด5ลูกนะครับ หมายเดิม ก็ถือว่ายังหมานเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ดูครับดูปลาใน ไซส์สวยโอ้ยปลาช่อนโดด นี่ครับ แล้วก็ปลาหมอไซส์สวยๆนะครับตะกับก็ ไซส์งามๆโอเคครับก็ทั้งหมด5ลูก ที่ ดักไว้หมายเดิมนะฮะมีอยู่ลูกหนึ่งที่ไม่ได้ ก็ สรุปผลงานก็ทั้งหมดก็เท่านี้แหละครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดๆคลิปว้าวๆนะครับ โอเคครับงั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ